เมื่อบ่กี่นาทีที่ผ่านมานะครับ น้องอุ๋งอิ๋ง รัตนาพรนะครับ ได้โพสต์ข้อความนะครับ บอกว่า โอ้ยน้อ ตื่นขึ้นมาล่ะ เข้าติ๊กต็อกได้ ดีใจคัก พี่น้องว่าอีหยังฮู้บ่ครับ ผู้ติดตามน้องตอนนี้นะครับ 300,000 กว่าคนแล้วนะครับ คนกดถูกใจ 6.7 ล้าน พี่น้องว่ารวดเร็วขนาดใดครับ คนเบิ่งนะครับ คลิปนี่ 2 ล้านกว่าก็มีแล้วครับ ลงใช้เวลาบ่โดนครับ หลังจากที่โพสต์มาแล้วพี่น้องเอ้ย เอฟซีมาให้กำลังใจบักอย่างหลาย ดีใจนำหลายครับ ยินดีนำน้องหลาย ยินดีนำลูกสาว ได้ช่องคืนแล้ว บางคนว่าจั่งซี้เนาะครับเนาะ โอ้ย ก็ถือว่าปังที่สุดนะครับตอนนี้ บ่ว่าสิเป็นผู้ใด รายการใดนะครับ เข้ามาหาน้อง ผมบอกเลยว่าดังทั้งนั้น พอตอนนี้นะครับ ไผเนี่ยก็ต้องฮู้ว่าครับ น้องนี่ดังขนาดไหน รายการโทรทัศน์ รายการอีหยังต่างๆ นะครับ คิวนี่บ่แม่นว่าน้องสิว่างง่ายๆ เด้ครับ พี่น้องเอฟซีไปเบิ่งโลดครับว่ารายการใดที่น้องไปนะ เรตติ้งเป็นขนาดไหนครับ เบิ่งยอดคนดูได้เลยนะครับว่าคลิปที่น้องอัดรายการอยู่นั่น ช่วงนั้นเนี่ย ไปเบิ่งเลยครับ ยอดวิวนี่บ่ต่ำกว่าหลักแสนแน่นอนครับ มันการันตีได้เลยนะครับว่านี่คือความดัง ซึ่งเป็นศิลปินที่เป็นตัวของตัวเองนะครับ บ่ได้แอ๊บแบ๊ว คือตัวตนเจ้าของเป็นแบบใดก็ทำแบบนั้น บ่ต้องไปเสแสร้ง บางคนนี่เสแสร้งดอกครับ เฮ็ดให้ภาพลักษณ์ตัวเจ้าของน่ะดูดี แต่อันนี้บ่ดอกครับ ด้วยความใสซื่อ เจ้าของเป็นแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้น บ่ต้องไปเติมแต่งจริตนิสัยของตัวเอง บางคนต้องเฮ็ดตัวเจ้าของให้มันดูดี ต้องสร้างภาพสร้างพิกเจอร์ อันนี้บ่ต้องเลยนะครับ เอา กะขอแสดงความยินดีกับน้องนะครับ ติ๊กต็อกนี่ได้กลับคืนมาแล้ว ถึงช่องเก่าช่องใหม่แล้วครับ ติดตามเบิ่งคือเก่าครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับ บอสโจก็แฮงคักแล้วครับ สาวน้อยสะเดิดแบน บอสโจนะครับ บอกเลยว่า ถ้าบ่ดัง บ่ปัง สิบ่ปล่อยบ่ยอม ที่ผ่านมาก็คำดูถูกนี่แหละ ก็เลยว่าเอามาเป็นแรงบันดาลใจของตัวเจ้าของ เฮ็ดให้มันประสบความสำเร็จนี่แหละครับ เพราะว่าบอสโจเพิ่นบอกไว้แล้วครับว่า ถ้าเฮ็ดหยังสักอย่างต้องเฮ็ดให้สุดฝีมือ แล้วก็สิเอาปังให้ได้ เพราะฉะนั้นบ่มีทางยอมถอยแน่นอนล่ะครับ สุดยอดนะครับ ผู้บริหารที่คิดแบบนี้ แต่ว่านะครับ คนผู้บริหารเนี่ยคิดได้นะครับ แต่ว่าสิประสบความสำเร็จอย่างบอสโจนี่ก็ค่อนข้างที่หายากนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ สำหรับแวดวงหมอลำเฮานี่ แล้วก็เฮ็ดใหม่ๆ เฮ็ดแนวแหวกแนวนี่ครับ คนมักแบบนั้นล่ะครับ เป็นหยัง FC ถึงหลาย เพราะจั่งซี้ล่ะครับ คือบางอย่างนี่คิดนอกกรอบ นอกกรอบบ่แม่นนอกกรอบสิ่งบ่ดีนะครับ นอกกรอบที่เฮ็ดสิ่งที่แปลกใหม่สำหรับวงการ นั่นล่ะครับ ผู้ใดคิดแบบนั้นได้ แล้วก็มันสิต่อยอดไปเรื่อยๆ ดอกครับ FC นะ แม่นตอนนี้เพิ่นเฮ็ดอิหยังก็เบิ่งอยู่ล่ะครับ บอสโจเพิ่นเฮ็ดอิหยังมามีแต่คุณภาพทั้งนั้น อย่างที่เพิ่นว่าล่ะครับ เฮ็ดหยังก็ต้องเฮ็ดเต็มที่ เฮ็ดให้ดี ถ้าเฮ็ดบ่ดี โอ้ มันเสียแบรนด์บอสโจเด้อครับเด้อ เป็นหยังเพิ่นจั่งเฮ็ดทุกอย่างนี่มีคุณภาพแบบนี้นะครับเนาะ ทุกคนนี่ก็คงสิเห็นดอกครับว่าความตั้งใจของเพิ่นน่ะ ความมุ่งมั่นของเพิ่นนี่ เฮ็ดอีหลี เฮ็ดจริงจังครับ แล้วก็งานหลายบ่ครับ พี่น้องว่า ทุกมื้อนี่ เห็นบ่ครับ จนหยุดมาเพื่อสิมาซ้อมวงใหญ่เถอะเด้ครับนี่ ถ้าบ่ซั้นนี่ บอกเลยว่าบ่ทันได้กลับมาดอกครับ ยังมินิคอนเสิร์ตอยู่คือเก่า แต่ว่ามันต้องมาซ้อมลำเนาะครับเนาะ มันลำเรื่องต่อกลอนของวงใหญ่นำ มันก็ต้องเฮ็ดไปทั้งสองอย่างควบคู่กัน อย่างสาวน้อยสะเดิดแบนด์นี่ ก็สิมีชมพู่กับเพชรพลอยนะครับ สิเป็นตัวหลักเลยล่ะครับ เพราะว่าเดินสายอยู่เข้าผับเนาะครับเนาะ คือเป็นแบรนด์ของสาวน้อยนี่เองเนาะครับ อย่างหมอลำใจเกินร้อยก็คุณแอน อรดีจั่งซี้เนาะครับเนาะ มันก็เป็นแบรนด์ของเพิ่นคือกัน อรดีแบนด์จั่งซี้แหม นี่นะครับ มันดีเด้อครับ คือรับงานหลายอย่างจั่งซี้เนาะครับเนาะ รถแห่จั่งซี้ก็มี เบิ่งมีทุกอย่างเลยเด้อครับ อย่างที่เห็นตอนนี้ คือแบบให้มันครบเซตไปเลย อย่างหมอลำนำวิหคคือกันครับ ก็สิเป็นคล้ายๆ โรงละคร โรงหมอลำเลยแหมครับ ผู้ใดก็ไปเบิ่ง เข้าไปเบิ่งได้เลยจั่งซี้แหม คือโรงหนังนี่แหม นี่นะมันคือมิติใหม่นะครับ แล้วก็บ่จำเป็นต้องไปนั่งอยู่หั่นก็ได้ ไลฟ์สดก็มี ในกลุ่มปิด ผู้ใดอยากเบิ่งก็นั่นแหละครับ เสียค่าเข้าไปเบิ่ง ก็เป็นการอุดหนุนสนับสนุนกันได้ครับ อยู่ต่างประเทศก็เบิ่งได้ อยู่ไสก็เบิ่งได้ครับ ขนาดเฮ็ดงานนะครับ ถ้าเฮาพัก เฮายังสามารถเข้าไปเบิ่งได้คือกันครับ นี่แหละครับ มันเป็นสิ่งที่ แหวกแนวขึ้นมานะครับ วงการหมอลำแล้วก็สื่อโซเชียล มันสามารถเข้าไปสนับสนุนกันได้นะครับ ดีนะครับ ผมว่าแบบนี้ บ่ต้องเสียค่าน้ำมันไปเบิ่งไกลขนาดนั้นก็เบิ่งได้ แต่ถ้าว่าความม่วนความหยังนะ มันก็สู้ไปเบิ่งใกล้ๆ บ่ได้ครับ แต่ว่าไปฮอดแล้ว สิมีหม่องเข้าไปเบิ่งบ่ แค่นั้นล่ะครับ ซึ่งคนอยู่ใกล้นี่เขาไปปูสาดจองแล้วครับ บ่แม่นว่าไปไกล คือไปเนี่ยต้องไปแต่เร็วนะครับ ต้องเป็นเว็นๆ ถ้าบ่ซั้นบ่มีแน่นอนครับ ที่พักที่เซา สิอยู่ไสล่ะ สิไปยืนอยู่เบิดคืนบ่ครับ เพลงช้าก็ต้องนั่งนำเด้ครับ สิไปยืนแต่อยู่ข้างสังกะสีอยู่หั่น โอ้ บ่ไหวคือกันนะครับ บ่เป็นหยังดอกครับ เพราะว่าเคยเป็นคือกัน นี่แหละครับ อยากให้มันเป็นแบบนี้ล่ะ วงการหมอลำมีการแข่งขันกัน แล้วก็บ่แม่นแข่งขันกันแบบสิฆ่ากัน ด่ากัน เถียงกันเนี่ย บ่แม่นครับ คือคุณภาพของหมอลำนี่แหละครับ แข่งกันแบบนี้ แล้วก็คนดูก็สิได้กำไรมากที่สุดนั่นแหละครับ ก็เบิ่งทุกอย่างทุกแนว อย่างที่คณะนั้นไปขึ้นซอยคณะนี้ นี่มันดีเด้ครับ มักคือกันครับ เพราะว่ามันเป็นการซอยกัน ก็สิดึง FC ทางพุ้นมาเบิ่งฝั่งทางนี้นำจั่งซี้แหมครับ นี่แหละครับ ปรากฏการณ์แบบนี้อยากให้เกิดขึ้น อยากเห็นมาโดนแล้วครับ สูงสุดแล้วครับ ตอนนี้ผมบอกไว้เลยว่าจุดพีคของวงการหมอลำ นี่แหละครับ มีการปรับเปลี่ยน มีการแข่งขัน แต่ว่าคณะใดมามีปรับฉาก ปรับแดนเซอร์ โอ้ย ชุดหลายแนวครับ ลงทุนกันหลายล้านนะครับเนาะ ก็ถือว่าผลกำไรตกสู่ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็สนับสนุนทุกคณะนะครับ บ่ได้ว่าคณะใดดีบ่ดี อยู่ที่ FC ทุกท่านนะครับ ที่สิเบิ่งคณะใดครับ ขอบคุณครับ